คีบอ้อยใส่พ่วง คีบอ้อยใส่พ่วงพี่น้อง ค่ำมาอ้อยเต็มลานอยู่ เนี่ย กองทะนนต้นทูด ส่ำภูเขาเหล่ากาเลย พ่วงฮอกกะมาเลยบ่ได้ใส่พ่วงเลยคีบลงไว้ พ่วงมาแล้วบัดนี้ก็คีบจากรถใส่พ่วง จักอุ้มแล้วนี่ สองอุ้ม ปาด อ้อยเพิ่นคือยาว ขึ้นบ่ขึ้น ขึ้นบ่ขึ้น สิฟัดใส่หน้าเจ้าของ สี่อันเป็นสลิง สลิงสี่เส้นเลยพี่น้อง โอ้ ยาวคักพุ้นน่ะ 5 เมตรได้อยู่ดอก เก็บสลิง อุ้มที่สองกำลังขึ้น โอ้ย อุ้มใหญ่คัก ขึ้นบ่น้อเนาะ เดินหน้าไป เดินหน้าไป บอกเพิ่นเดินหน้าไป เดินหน้าไปเลย เดินหน้าไป เดินไป เดินไป ไปอีก ไปอีก เดินหน้าไปอีก เดินไป ไปหยัง คันเดินไปได้ ไปลุงไปบอกเพิ่นแหน่ เดินไปอีกได้อีบ่หน้าทางหน้านี่แหม เดินไป ไปหยัง เดินหน้ารถไปอีก เดินได้บ่ เออ มันติด ติด ออกแล้ว อุ้มใหญ่แฮงพี่น้อง มันเลยออกยาก อุ้มนี่บ่แม่นสิ 5 ตันพุ้นบ่นี่ โอ้ย อุ้มบักใหญ่หนึ่ง โพดโพบักโม่บักแตง อุ้มใหญ่คัก เอาเท่านี้ละ